Ale, ale, ale. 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 We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. For Paisley and Bill Shankly.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็ วันเสาร์ที่ 22 นะ เมื่อคืนนะครับ คู่ระหว่างเลวันเต้กับคาดิดนะ ก็ให้คาดิดไปนะครับ สรุปว่าจบเกมนะคาดิดเอาชนะไปได้นะครับ2-1 นะ ก็ กินเต็มกันไปนะครับ เมื่อคืนไม่ว่าจะเป็น บอลเต็งหรือว่าสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ก็แตกกันไปเรียบร้อยนะ คืนนี้นะครับเราจะลุ้นกันอยู่ที่บอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะ เพราะว่า บอลพรีเมียร์ลีกนะครับคืนนี้ไม่มีเตะนะครับ เราจะอยู่กันที่บอล เยอรมันกันสักคืนนะ คู่ระหว่างนี้เลยครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของคู่นี้นะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะ ก็ ดอร์ทมุนด์นะครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางแข่งไป 33 เกมนะครับ มีอยู่ 11 แต้มนะครับกำลังดุเดือดกับเวิร์กบวกนะครับ เพราะว่ากำลังแย่งตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะ มีอยู่ 11 แต้มเท่ากับเวิร์กบวกนะครับ ส่วนเลเวอร์คูเซ่นนะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับ มีอยู่ 52 แต้มนะครับ เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ถึงชนะก็จะได้ไปแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็มาแผ่วพรายนะครับสำหรับฟอร์มของเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู5เกมล่าสุดของทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นกันนะครับเลเวอร์คูเซ่น5 เกมล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ต้องบอกว่าแผ่วปลายนะครับแผ่วปลายนะ เกมล่าสุดนะครับก็เสมอยูเนียนเบอร์ลินแล้วก็ไปเสมอวอนเดอร์เบรเมนนะครับแล้วก็ไปชนะแฟรงก์เฟิร์ตมาได้3-1 ต้องบอกว่าเลเวอร์คูเซ่นฤดูกาลนี้มาแรงแต่แผ่วพรายจริงๆนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับถ้าสังเกตดูนะเลเวอร์คูเซ่นนะครับไม่ชอบ ทำประตูในครึ่งแรกสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็นครึ่งหลังนะ เพราะฉะนั้นสกอร์สูงแรกคืนนี้ครับ ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ เรามาดู 5 เกมล่าสุดของทางฝั่งดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับ 5 เกมล่าสุดของดอร์ทมุนด์ชนะ 4 เสมอ 0 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับ เกมที่แพ้ก็ต้องบอกว่าไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็ตกรอบกลับมานะ แล้วก็ 4 เกมล่าสุดนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะรวด 4 เกมแล้วก็ยิงโหดมากครับ3-2 แล้วก็5-0 นะครับ แล้วก็มี2-0 ด้วยต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์นะครับ 4 เกมล่าสุดฟอร์มกับ สวนทางกับ อย่างมากเลยนะครับ ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกของดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์นะครับถ้าสังเกตดูนะ เป็นทีมที่ชอบยิงครึ่งแรกนะครับ ถ้ามีสกอร์ แรกมานะครับดอร์ทมุนด์ก็จะไหลนะครับเขาเรียกว่าราคาไหลนะครับ ไหลเลยนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะ คืนนี้นะครับสกอร์สูงแรกของดอร์ทมุนด์ก็พอจะน่าลุ้นอยู่นะครับ ส่วนสกอร์สูงในเกมนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แล้ว 5 เกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับจากทุกถ้วยทุกรายการที่เจอกันนะ กลายเป็นว่าดอร์ทมุนด์ดูดีกว่านิดหน่อยนะครับดอร์ทมุนด์ดูดีกว่านิดหน่อย โดยที่ 5 เกมล่าสุดเลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะดอร์ทมุนด์ไปได้แค่ 2 เกม แล้วก็ดอร์ทมุนด์ชนะเลเวอร์คูเซ่นไปถึง 3 เกมนะครับ โดยเฉพาะ 2 เกมล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์แพ้เลเวอร์คูเซ่นไป 2 เกมนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าดูจากสถิติ head to head แล้วก็ดอร์ทมุนด์ดูดีกว่านิดหน่อยแต่ จะมาเจอปัญหาตรงที่ 2 เกมล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์ไม่ชนะเลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกนะต้องบอกว่าคู่นี้เวลาเจอกันนะครับยิงกันดุเดือดมากนะครับขั้น 3-3 ถึง 4 ประตูต่อเกมเลยด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นสกอร์สูงแรกหรือสกอร์สูงในเกมคืนนี้นะครับลุ้นกัน ได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ ราคาที่เปิดมาคืนนี้ก็เปิดที่ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับก็มองว่าราคานี้มันค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็มี 1 ลูก แล้วก็มีที่1ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ครึ่งควบลูกเพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้นะมองว่าดอร์ทมุนด์ไม่น่าจะยิงเลเวอร์คูเซ่นขาดนะครับเพราะฉะนั้นขอไปบอลรองเลเวอร์คูเซ่นที่ลูกครึ่งนะครับที่ลูกครึ่งนะ ที่ลูกครึ่งนะครับส่วนสกอร์สูงในเกมเปิดมาที่ 4 ลูกมองว่ามันเยอะเกินไปนะครับน่าจะไปสกอร์ต่ำนะ แล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกครึ่งแล้วลูกครึ่งควบ2ก็บอกมองว่าไม่น่าเล่นเหมือนกันนะครับไม่น่าเล่นเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่ปลอดภัยมั่นคงนะครับไม่โกงไม่เกรียนกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่มบอล VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะเข้ากลุ่มบอล VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับ ทวนอีกรอบแล้วคืนนี้นะบอลเต็งขอไปเลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็สกอร์สูงในเกมนะครับขอไปสกอร์ต่ำนะสกอร์สูงครึ่งแรกไม่เล่นนะครับคืนนี้นะเพราะว่าราคาเปิดมาไม่สวยครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ